มึงแค่ช็อตกูเนี่ยไหมหมดแล้วย yeah. ืมตังห้าพันหน่อยพอดีเดือนนี้ช็อตมึงแค่ช็อตกูเนี่ยไหมหมดแล้วยืมตังห้าพันหน่อยพอดีเดือนนี้ช็อตมึงแค่ช็อตกูเนี่ยไหมหมดแล้วยืมตังห้าพันหน่อยพอดีเดือนนี้ช็อตมึงแค่ช็อตกูเนี่ยไหมหมดแล้วยืมตังห้าพันหน่อยพอดีเดือนนี้ช็อตมึงแค่ช็อตกูเนี่ยไหมหมดแล้วยืมตังห้าพันหน่อยพอดีเดือนนี้ช็อต มึงแค่ช็อตกูเนี่ยไหม้หมดแล้วยืมตังห้าพันหน่อยพอดีเดือนนี้ช็อตมึงแค่ช็อตกูเนี่ยไหม้หมดแล้วยืมตังห้าพันหน่อยพอดีเดือนนี้ช็อตมึงแค่ช็อตกูเนี่ยไหม้หมดแล้วยืมตังห้าพันหน่อยพอดีเดือนนี้ช็อตมึงแค่ช็อตกูเนี่ยไหม้หมดแล้วยืมตังห้าพันหน่อยพอดีเดือนนี้ช็อตมึงแค่ช็อตกูเนี่ยไหม้หมดแล้วยืมตังห้าพันหน่อยพอดีเดือนนี้ช็อต มึงแค่ช็อตกูเนี่ยไหม้หมดแล้ว